สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่เรา สาม คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับเช่นเดิมนะครับมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้เป็นการปรีวิวความพร้อมของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสัปดาห์ที่ สามสิบหก ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้ว
เป็นท้ายแบบท้ายจริงๆละ
ใช่นะครับ เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ สาม นัดรวมเกมที่ สามสิบหก เนี่ย เราจะได้บทสรุปทุกอย่างนะ เกี่ยวกับฟุตบอลอังกฤษในฤดูกาลนี้แล้วหลังจากที่เผชิญปัญหาต่างๆ
อืมอืม
นานานะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นซีซั่นที่ครบทุกรสชาติ
จริงครับ
นะ แล้วก็แทรกด้วยการพักเบรกโควิดแถมเข้ามาด้วย
ใช่
นะ เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะครับ ตำแหน่งแชมป์เนี่ยเราทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือลิเวอร์พูลนะครับการันตีและแต่ว่าไอ้พวกตำแหน่งอื่นๆนะครับการเบียดลุ้นโควต้าฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอลยูโรปาลีกรวมไปถึงโซนตกชั้นต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วอาจจะไปตัดสินกันในนัดสุดท้ายของซีซั่นเลย
ซึ่งในปรีวิวของวันนี้ที่เป็นคืนวันพฤหัสบดีเนี่ยสองคู่สำคัญที่เราจะมาปรีวิวกันคือเกมที่ลุ้นโควต้า
อืม อืม
ยู ซี แอล โดยตรงเลยนะ
เออนะครับอ่ะไปดูโปรแกรมกันนะครับวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กรกฎาคมครับ เวลาเที่ยงคืนตรงมี สอง คู่ครับ เอเวอร์ตันเจอกับแอสตันวิลล่า แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เจอกับเชฟฟิลด์ ส่วนเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับคริสตัลพาเลซจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันพบกับไบรตัน
ครับจะมีคู่เซาท์กับไบรตันนี่ความหมายน้อยนิดนึง
นะ อ่า
ที่เหลือมีความหมายหมดเลย
ใช่นะครับ คู่แรกเนี่ยที่เราต้องพูดถึงก็คือเลสเตอร์ซิตี้
อืม
นะครับจะเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยรับมือของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสถานการณ์ตารางคะแนนอย่างที่เราทราบกันดีว่าช่วงหลังๆเลสเตอร์ฟอร์มตกลงไปทำให้โอกาสที่พวกเขาจะหลุดจากการเป็น
ครับ
top four จากเดิมที่เรามองว่าอุ้ยไม่น่าจะมีปัญหากลับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยประมาทไม่ได้แล้ว
อืม ใช่ครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นอะไรที่น่าลุ้นทีเดียวเพราะว่าเกมเมื่อวันอังคารเชลซีชนะไปแล้วนะครับก็เลยอยู่ที่สามเหมือนเดิมมีหกสิบสามแต้มเท่ากับว่าตอนนี้เชลซีมีแต้มมากกว่าเลสเตอร์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่สี่แต้ม
อืม อืม
แต่ทั้งเลสเตอร์และแมนยูยังแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด
ครับ
ถ้าพวกเขาชนะช่องว่างก็จะกลับไปเป็นหนึ่งแต้มเท่าเดิมแมตช์นี้มีความสำคัญนะครับเลสเตอร์เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ต้องบอกว่าทางเชฟฟิลด์ก็ยังมีลุ้นเล็กๆอยู่เหมือนกันนะ
อืม อ
สำหรับืการจะติด
ม
top four ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคือของเลสเตอร์เนี่ยเราทราบว่าถ้านัดนี้ไม่ชนะโอกาสโดนแซงสูง
อืม
แต่
แต่ของเชฟฟิลด์เนี่ยถ้าไม่ชนะอีกเนี่ย
อืม
ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะ
คือเลสเตอร์แพ้ได้เอาจริงๆแพ้แล้วแล้วถ้าแมนยูชนะ อ่าเลสเตอร์อาจจะตกไปที่ห้าก็จริง แต่มันไม่ได้หมายความว่าจะจะทุกอย่างจะจบตอนนี้แล้ว
อืม
เพราะยังเหลืออีกสองนัด
ใช่ ใช่ครับ
อืม
แต่เชฟฟิลด์นัดนี้สถานการณ์ก็คือถ้าเชฟฟิลด์แพ้ สมมติแพ้เลยนะ แล้วแมนยูที่จะแข่งคู่หลังจากจากเลสเตอร์เนี่ยแค่สองชั่วโมงเนี่ยชนะอีก
อืม ครับ
เท่ากับว่ามันการันตีแต้มเลยว่าเชฟฟิลด์ไม่น่าตามอันดับสี่ทันแล้ว
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
นั่นแปลว่านี่อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับเชฟฟิลด์ในการลุ้นเฮือกสุดท้าย
อ่า
ต้องชนะนะครับ
ดังนั้นเชฟฟิลด์เล่นเต็มที่แน่นอน
ครับ เชฟฟิลด์เดินมาอยู่ตรงทางแยก
อืม
เลี้ยวขวาไปยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่อได้ลุ้นเลี้ยวซ้ายยูโรปาลีกนะครับ
ครับ
นี่คือเกมที่ตัดสินจริงๆว่าพวกเขาเนี่ยความคาดหวังสูงสุดในซีซั่นนี้จะไปได้ถึงจุดไหน
ดัง ดังนั้นชื่อคลิปของเราวันนี้เราใช้คำว่าสงครามแย่งที่สี่นี่ไม่แปลกเพราะว่าเชลซีขึ้นไปนอนที่สามอยู่ไอ้วันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนอันดับที่สี่ก็ได้
อืม เออ
แล้วต้องบอกว่าตอนนี้เชฟฟิลด์เนี่ยตามเลสเตอร์อยู่ ห้า แต้ม มองเผินๆ สามนัดอาจจะเหมือนยาก แต่ถ้าชนะเลสเตอร์คู่แข่งทางตรงขึ้นมาได้
อืม
เหลือ สอง แต้มเลยนะครับ
โอ้โห นะ คู่ขี้สูสีกันมากนะครับ แต่ปัญหาคือทีมเจ้าบ้านครับ อย่างเลสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่าปัญหาตัวเจ็บและเป็นตัวหลักเนี่ยขาดหายไปเยอะเลยนะครับแล้วก็มีในกลุ่มคนที่ต้องรอเช็คความฟิตอีก
อืมอืมอืม
ขณะที่เชฟฟิลด์เนี่ยมีตัวเจ็บอยู่ประมาณ สาม คนด้วยกัน
ใช่ครับเลสเตอร์เนี่ยน่าปวดหัวเลยนะครับโซยอนชูอย่างที่เราทราบกันก็ติดโทษแบน
อืม
อืม
นะครับไปอารมณ์เสียนะครับแล้วก็คนที่เจ็บเนี่ยมีคนที่อ่ะอย่างเจ็บยาวๆเราก็รู้กันอยู่แล้วอย่างพวก อามาตี้ริคาโดเปเรราพวกเนี้ย ตัวสำคัญแต่เจ็บไปยาวแล้วแต่คนที่เราต้องลุ้นความฟิตก็คือเบนชีเวล
ครับ
อืม
กับมาดิสันที่ช่วงหลังความฟิตเริ่มไม่ค่อยเต็มถังโอ้โหเราดูจากรายชื่อนี่เท่ากับว่าตัวหลักเนี่ย มีโอกาสหายถึงสี่ตัวเลยจากตัวที่เป็นสิบเอ็ดตัวจริง
อืมอืม
นะครับเรียกได้ว่าเลสเตอร์สภาพทีมไม่ดี
อืม อืม คือการขาดหายไปของแมดดิสันเนี่ยมันเห็นผลตั้งแต่ในเกมนัดที่แล้วอะ
อืม
ว่าเลสเตอร์แทบจะสร้างสรรค์โอกาสจบสกอร์คู่แข่งไม่ได้เลย
ใช่แล้วนี่มาเสียโซยอนชูกองหลังตัวเก่งไปอีก
สามนัด
อืม
ปัญหาเยอะจริงๆส่วนทางเชฟฟิลด์เนี่ยตัวเจ็บส่วนใหญ่ผมว่าไม่ใช่ตัวแบบตัวหลักขนาดนั้นนะก็จะเป็นลุคฟรีแมนลีออนคาร์กนะครับแล้วก็จอห์นเฟรกเนี่ยคนนี้รอเช็คฟิตแต่ไอ้ที่เหลือๆผมว่าก็ฟิตพร้อมให้เป็นตัวเลือกหมด
โอ้โห อืม
แต่อย่างเฟลกเนี่ยต่อให้ลงไม่ได้ก็ยังมีออสบอร์นอยู่
เออ
อืม
ที่เล่นโอเคเหมือนกัน
อืมครับ ดังนั้นถ้าเทียบน้ำหนักของสภาพทีม
ใช่
ทางทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เนี่ยมีความพร้อมมากกว่า
ใช่ครับ
นะ เพราะว่าตัวหลักทั้งนั้น โอ้โห การขาดหายไปของโซยุนชูนี่ผมว่าน่าจะส่งผลกระทบเสียหายหนักๆเลยอ่ะเพราะซีซั่นเนี้ยเขาเหมือนกับว่าเป็นตัวยืนระยะมาตลอด
สามนัดเลย
ถูกต้อง
เลย เล่นแทบทุกนัด
แล้วเชฟฟิลด์ได้พักมากกว่าเลสเตอร์ด้วยนะครับ
ใช่
โอ้อันนี้สำคัญนะ
หนึ่งวัน
อืมอืม
อ่ะ มาดู สิบเอ็ด ตัวจริงกันครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะปรับระบบยังไงในวันที่ต้องมาเจอกันในเกมสำคัญนี้
ครับดูเลสเตอร์กันหน่อยดีกว่านะครับทางเว็บไซต์ WhoScored เชื่อว่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะ
อืม
มีแคสเปอร์ชูไมเคิลเป็นผู้รักษาประตู
ครับ
แบ็กโฟร์มีคริสเตียนฟุกนะครับ ลงแทนเบนชิเวล มีจอห์นนี่อีแวนส์นะครับ มีเบนเน็ต แล้วก็มีเจมส์จัสตินนะครับ น่ากังวลทีเดียวเพราะว่า
ก็คือเบนเน็ต
อืม
มีแค่
เบนเน็ตเนี่ยจะลงแทนโซนชู
มีแค่อีแวนส์คนเดียวที่เป็นตัวจริง
อืม
ครับ
นะครับ กลางรับเนี่ยเป็นวิลฟริดเอ็นดีดี แล้วก็แดนกลางเนี่ยมียูริเตเลมอง เดนิสบราดนะครับ ปีกขวาอาโยเซเปเรส ปีกซ้ายฮาวิบานส์ แล้วก็กองหน้าเป็นเจมี่วาร์ดี้
โอ้โหหลักๆก็คือ
อืม
playmaker หายไปตัวหนึ่งกับแนวรับตัวจริงหายไปสาม
อืม ใช่ครับ
นี่คือปัญหาที่เลสเตอร์จะต้องรับมือ
อืม
เออ
นะส่วนเชฟฟิลด์สามห้าสองก็เป็นระบบเก่งของพวกเขาแล้วก็คู่หน้าเนี่ยทางสื่ออย่างฮูสกอร์ก็เชื่อว่าไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ
น่าจะใช้คู่นี้แหละเพิ่งยิงเชลซีมาใช่ไหมฟอร์มดีทั้งคู่
อืมอืมใช่
ครับ
แม็กเบอร์นี่นี่โขกอย่างแรกเลยนะล่าสุด
<laughs>
ส่วนแม็กโกริกเนี่ยก็ยิงอีกสองลูก
ครับ
โอ้โหเรียกว่าฟอร์มดีก็ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรนะแต่ว่าตรงมิดฟิลด์เนี่ยก็อาจจะมีการสลับเอาออสบอร์นลงมาเล่นนะครับมี อ่าฟันเดอ่ามีเบิร์กใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อ่าเขาชื่ออะไรเบิร์กนะแซนเดอร์เบิร์ก
แซนเดอร์เบิร์ก แซนเดอร์เบิร์ก
นะครับแล้วก็มีนอร์วูดมีบาลด็อกแล้วก็ซีเวน แนวรับนี่เป็นบาแชมนะครับอีแกนแล้วก็โอคอนเนลผู้รักษาประตูเป็นดีนเฮนเดอร์สัน
อืม
อืม
เกมนี้ครับ ถ้าคู่เซนเตอร์ของเลสเตอร์ซิตี้เป็นคู่นี้เนี่ย เท่ากับว่าทั้งสองคนจะมีอายุเลขสามนะครับ ไรอันเบนเน็ตสามสิบ ปี
อืม
นะ ส่วนอีแวนส์สามสิบสอง
นี่นี่ไม่ส่งเวสมอร์แกนก็ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
<laughs> ครับ
มอร์แกนนี่สามสิบกลางๆแล้ว
คือเบนเน็ตเนี่ยฤดูกาลนี้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปประมาณ เจ็ดร้อย กว่านาที
อืมอืม
ถือว่าลงไม่เยอะ ส่วนใหญ่เป็นตัวสำรอง
อย่างเงี้ยนอกจากปัญหาเรื่องฝีเท้าแล้วผมว่าปัญหาเรื่องการล้างสนามด้วย
ใช่ อันนี้ส่งผลแน่นอนนะครับ สถิติที่น่าสนใจครับ เลสเตอร์มีลุ้นเก็บคลีนชีทในบ้าน สี่ นัดติดต่อกันครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก
อืม
วันพฤหัสบดีครับ เป็นวันเดียวที่เลสเตอร์ยังไม่เคยเก็บชัยชนะได้ เคยเล่นมาแล้ว
โอ้โห
ห้า ครั้ง <laughs> นะ เชฟฟิลด์ครับ โดนเลสเตอร์ยิงมาก่อนนะ แพ้มาในเลกแรกที่เจอกัน หนึ่ง ประตูต่อ สอง สถิติ head to head ครับ เลสเตอร์ดีกว่า ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง จาก หก นัดหลังสุดที่เจอกันไม่เคยแพ้เลย
อืม
แต่ว่าเชฟฟิลด์ครับก็ต้องบอกว่าลุ้นสานฟอร์มเก่งนะ เนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีโอกาสเก็บสถิติชนะ สาม เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า
อืม
อืม
ก็ต้องบอกว่าฟอร์มในช่วงหลังสวนทางกัน
ใช่ครับ
เลสเตอร์ฟอร์ม down ลงแพ้นะเสียแต้มไป ในขณะที่เชฟฟิลด์ชนะชนะมา
คือเชฟฟิลด์หลังโควิดก็ไม่ดีแต่มากู้ฟอร์มคืนทันเวลา
อืม เออคือในช่วงนี้พอดีแล้วเก็บแต้มสำคัญได้
ครับ
ใช่
นะครับ มาเจอกัน อ่ะ ดูจากขุมกำลังสภาพทีมสถิติต่างๆเนี่ย มีความคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้พี่บด
ถ้าถ้าเลสเตอร์มีคากราโซยุนชูนะ ผมว่าเลสเตอร์ยังมีโอกาสชนะเพราะผมมองว่าแมตช์นี้มันเป็นไฟต์บังคับที่เชฟฟิลด์เขาต้องเปิดเกมแรก
อืม นะต้องบุกใส่
จะยืนแบบเน้นคุมพื้นที่เน้นเกมรับอย่างเดียวไม่ได้ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ชนะโอกาสไป ยู ซี แอล คุณแทบจบเลย
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเปิดเกมแรกใส่เลสเตอร์ที่มีผู้เล่นความเร็วอย่างเจมี่วาร์ดี้อย่างฮาวิบาร์หรือว่าอโยเซเปเรส ผมว่ามีโอกาสที่เชฟฟิลด์จะโดนยิงได้อยู่
อืม
เพียงแต่อันนี้คือผมตั้งตั้งสมมติฐานกรณีที่เลสเตอร์ตัวสมบูรณ์กว่านี้ แต่พอมันไม่มีโซยุนคู ไม่มีเบนชิลเวล ไม่มีริคาโดเปเรล่า
อืม
ผมว่าต่อให้เลสเตอร์หาทางยิงเชฟฟิลด์ได้ ผมว่าเชฟฟิลด์ก็มีโอกาสยิงเลสเตอร์ได้เหมือนกัน
อืม
อืม
ผมเลยคิดว่าท้ายที่สุดแล้วมีโอกาสออกผลเสมอครับ
อืม
อืม
ผมว่าอาจจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วกัน
อืม
ผมเกรงว่าจะถึงแพ้
อืม
ผมมองว่าเลสเตอร์อาจจะถึงแพ้เลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเกมรุกริมเส้นการ วิงแบ็กแล้วก็ตัวเซนเตอร์บางทีขึ้นมาเติมมา over overload ด้วยเนี่ยของทางเชฟฟิลด์เป็นระบบการเล่นที่ ถ้าเล่นกันแบบเข้าขาแล้วผมรู้สึกว่าน่ากลัวมากแล้วช่วงหลายนัดที่ผ่านมาเกมเจอกับสเปอร์เกมเจอกับเชลซีผมว่า เชฟฟิลด์เจาะทางนี้เก่งมากเลยนะ
อย่างใช่ใช่
แล้วเนี่ย ผมว่าเลสเตอร์ตัวไม่ครบอ่ะ
อืม
ผมว่าจะโดนเจาะอีกแล้วน่าจะอาจจะถึงแพ้เลยนะครับอาจจะแพ้แบบเฉือนๆ
อืม อืม
อืม
เป็นเชฟฟิลด์ชนะผมมองอย่างนั้น
ครับ
โหคือเราพูดกันตามตรงถ้าถ้าเลสเตอร์แพ้อีกในเกมนัดนี้เนี่ยดูไม่จืดเลยนะ
ครับ
โอกาสติด top four ของพวกเขามันก็จะเลือนลางลงไปเรื่อยๆอ่ะ
คือจริงๆไม่ได้อยากให้ถึงกับแพ้แต่อย่างที่โบ๊ทบอกพอมันไม่มีโซยันชูอีกคนเนี่ย
อืม
อืม
มันเหมือนมันแผงหลังคุณไม่เหลือใครเลยชีเวลชีเวลโอเคถ้าฟิตทันก็โอเคแต่ข่าวบอกว่าอาจจะไม่ทันด้วยไง
มัน ใช่
อืม
ต้องดูต้องดูอีกทีหนึ่งรวมไปถึงเจมส์แมดิสันต้อง
ครับ
เนี่ยแล้วอย่างเอาคริสเตียนฟุกมาเนี่ยโดนตัวเร็วๆแบบถ้าเขาเติมริมเส้นกันเยอะๆเนี่ย
เช็คความฟิตด้วย
อืม หรืออาจจะรวมถึงคู่เซนเตอร์ด้วยอย่างอีแวนส์ก็ไม่ได้แบบเป็นเซนเตอร์ที่มีความเร็วอะไร
น่ากลัว ใช่ใช่ ใช่
มาบวกกับไรอันเบนเน็ตเนี่ยที่ก็โอ้โห
อืม ไม่ได้เร็วเหมือนกัน
ไม่ได้เร็วเหมือนกันด้วยถ้าโดนจี้หนักๆนี่มีโอกาสเป๋ได้
ครับอ่ะนี่คือทัศนะจากผม
นะครับอ่ะ โอเคนี่คือคู่แรกนะครับเลสเตอร์กับเชฟฟิลด์คู่ต่อมาครับนี่ก็เป็นสำคัญสำหรับคุณเหมือนกันนะ
อืมอืม ครับ โอ้ทั้งสองคู่ครับ
<laughs> นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลสสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะถ้าชนะแล้วเลสเตอร์เก็บชัยชนะไม่ได้แมนยูจะพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่
<laughs> หรือถ้าเกิดว่าเลสเตอร์ชนะ หนึ่งศูนย์
เออ
แมนยูยิง ห้าศูนย์ ก็แซงได้
อา
เพราะว่าประตู่ได้เสียตอนนี้แมนยูตามอยู่สามลูก
สามลูกเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
นะครับก็ถือว่าเอ่อพาเลสความกดดันน้อยหน่อย
อืม
อยู่อันดับสิบสี่ก็ไม่ได้ต้องอะไรแล้วเออตกชั้นก็รอดไปแล้วนะครับโควต้ายูโรป้าฟุตบอลยุโรปก็ดูห่างไกลจนเกินไป
<laughs> ไม่ไม่ซีเรียสอะไรละ เออ อืมอืม
นะมาเช็คสภาพทีมดีกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็ทางแมนยูโหมีปัญหา
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะใช้แบ็คซ้ายเนี่ยยังไงเพราะว่าในเกมนัดที่แล้วลุคชอ บาดเจ็บแล้วก็เปลี่ยนเอาไบรดอนวิลเลียมส์ลงมา
อืม
เจ็บซ้ำลงไปอีกนะครับ เท่ากับว่าแบ็กซ้ายสองคนหายไปเลยนะส่วนพาเลซเนี่ยเจ็บสี่คน
ครับ ใช่ของแมนยูเหมือนที่ขวัญบอกไปต้องรอเช็คแบ็กซ้ายนะครับ
อืม
ลุคชอเบลล่าวิลเลียมส์วิลเลียมส์เนี่ยถึงถึงขั้นเลือดออกส่วนลุคชอเนี่ยโซชาบอกว่าข้อเท้าพลิกต้องรอดูอีกทีนะครับว่าจะเลือกใครลงแต่ว่ากันตามหลักแล้ว
เลือดออกเลย อืม
ถ้าถ้าถ้าให้เลือกว่ามีใครมีโอกาสลงได้มากกว่าผมมองไปที่เป็นเบรนดอนวิลเลียมส์นะ
อืมอืม
อืม
เพราะอาการ ศีรษะแตกคิ้วตรงคิ้วแตกอะไรพวกนี้
อืม
ผมว่าเท่าที่สังเกตมา ไปเย็บอย่างดีมานัดต่อไปอาจจะมีการใส่
อืม
ใช่
เครื่องป้องกันมีโอกาสลงได้อยู่
ส่วนใหญ่ที่ลงไม่ได้มันจะต้องเป็นแบบน็อกคาสนามที่มันเป็น concussion แบบ
ใช่
อืมครับ
แรงๆแต่อันเนี้ย ดูทรงการเดินออกได้อะ มันยังมีมีลุ้นความฟิตนะผมว่ายังลุ้นฟิตทัน
คือ concussion ก็ต้องต้องก็ต้องเช็คแหละ
ก็ต้องเช็คแหละ
ต้องตรวจเบื้องต้น แต่ดูทรงแล้ว มันอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
อย่างอย่างเอริกกาเซียนั้นหายไปประมาณสองนัด
เออ
แต่อันนั้นอันนั้นคือน็อกไปเลย
อันนั้นคือหนักน็
นั้นน็อก
อันนั้นน็
อกเลย
เลยครับ
อกเลย
น็อกต้องแบบหิ้วออกไปเลย
ส่วนคนอื่นๆของแมนยูเนี่ยอักเซลโตนเซเบ้กับฟิลโจนส์ยังไม่ฟิต
ใช่
ฝั่งพาเลสนะครับเจ็บสามคนก็คือเจฟฟี่ชลุปนะเจมส์ทอมกินส์แกรี่เคฮิลส่วนคริสยองเบนเตเก้ติดโทษแบน
อ
อุ้ยนี่นี่ขาดตัวหลักเยอะนะครับเยอะนะครับ
ื ม <laughs> เออ นี่คือตัวหลักหมดเลยอ่ะ
ทอมกินส์เคฮิลสองคนนี้ตัวจริง
เออ
ส่วนเบนเตเก้จริงบ้างสำรองบ้าง
ครับ
ทางเจฟฟี่ชลุปตัวจริงบ้างสำรองบ้างแต่เคฮิลกับทอมกินปกติแล้วจะเป็นตัวจริง
อื ม มาดู line up กันหน่อยนะครับ เว็บไซต์ของ WhoScored เขาก็คาดการณ์มา ทั้งฝั่งแบ็กซ้ายเนี่ย WhoScored ก็ยังคงเชื่อว่าเจ้าหนูวิลเลียมส์น่าจะลงสนามได้
อืม นี่เขาเชื่อแบบปีเตอร์โบ๊ทเลยนะ
อ่า
อืม
แต่เอางี้เอางี้เราลองมาวิเคราะห์กันว่า
ถ้าลงไม่ได้
ถ้าลงไม่ได้ขึ้นมา
โอ้โห หลังสามไหม
ทั้ง ผมว่า คุยกับกันตัวหน้า
อืม
ยังมีดิโอโก้ดาโลอีกคนนึง
อืม
อาจจะแบบลองโยก
ลองลองฝืนหน่อย
คือคือแบ็กอ่ะโอเคถ้าคุณถนัดเท้าหนึ่งแล้วคุณไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้ถนัดเต็มร้อยหรอกแต่มันมีความเป็นฟูลแบ็กเหมือนกันที่พอจะเล่นถูถ่ายได้
อ่า เออ คืออ่ะอาจจะไม่ต้อง
เฉพาะกิจ
เฉพาะกิจอ่ะ
คือดาโลก็ไม่ได้แบบต้องจำเป็นจะต้องเติมเกมขนาดนั้น
อ้าวคิดถ้ามองภาพไม่ออกเนโควิลเลียมส์ลิเวอร์พูล
อ่ะโยกไปเล่นได้
ก็โยกไปเล่นได้เซซ่าอัสปิลิโกต้าของเชลซีก็โยกไปเล่นแบ็กซ้ายได้
เขาเรียกว่าเฉพาะกิจได้
ใช่ใช่
อืม
คือจริงๆทีมทีมหนึ่งมันก็ควรมีแบ็กซ้ายอยู่สองคนอยู่แล้วแต่เนี่ยมันถ้าเกิดว่ามันไม่ทันสองคนอ่ะมัน
ครับ
อืม
เฉพาะกิจจริงๆไง
อืม
อืม
มันก็ต้องใช้คนอื่นแทน
แล้วถ้าหลังสามล่ะ
ถ้าหลังสามอย่าลืมว่าคุณก็ต้องหาวิงแบ็กซ้ายอยู่ดี
อ
ก็ก็เป็นดาโลเหมือนกันเท่าที่ผมคุย
ืม
ถูก
กันตัวหน้า
อืม
ก็คือแต่ดาโลอาจจะดูถนัดกับวิงแบ็กมากกว่าด้วยนะเพราะดูจะเป็น
อืมคือถ้าขยับยืนสูงหน่อย
ดูจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมรุก
ผมว่าแมนยูกำลังเล่นดีกับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ย
อืม
ผมว่าโซชาไม่น่าถึงขั้นเสี่ยงไปเล่นเป็นหลังสาม
อืม อืมอืม
อ่ะ นี่เสียงกระซิบจากกันโตน่าบอกว่าจริงๆวิลเลียมก็เท้าขวานะแต่เล่น
อืม
อืม
ซ้ายได้
อ๋อ
ใช่ไม่ได้ไปเล่นเท้าขวาถูกต้อง
เออ คือทำให้มันเห็นภาพว่าอ่ะอย่างน้อยก็ ถ้า worst case ร้ายแรงจริงๆอ่ะมันก็ยังมีดาโลที่คอย standby อยู่ได้
ถูกต้อง
อืมอืมอืม
นะครับอ่ะก็รูปร่างหน้าตาประมาณนี้
แต่แต่ที่น่าสนใจคือมีตรงนี้อีกครับปอป็อกบาจะถูกพักหรือเปล่าเนี่ยในฮูสกอร์ใช้เป็นแม็กโทมิเน่
โอ้
นะแล้วก็ปีกขวาด้วยกรีนวูดที่ฟอร์มดีมาหลายนัดเนี่ยอาจจะโดน drop แล้วเป็นแดเนียลเจมส์หรือเปล่า
โอ้โห
ผมว่ามันมีประเด็นนี้ครับประเด็นที่ว่า
คือ
แมนยูไนเต็ดมีโปรแกรม เอฟ เอ คัพในสุดสัปดาห์ด้วย
อื
ผมว่าลำดับความสำคัญยังไงแมนยูเลือกพรีเมียร์ลีกก่อน
ม
นะ
ครับแต่ผมว่าถ้ามันจะมีเหตุผลให้ให้พักคือร่างกายนักเตะอ่อนล้าจริงๆเพราะว่าอย่าลืมว่า
อืม อืม
แมนยูใช้ชุดเดิม
แมนยู แมนยูมี perfect ชุดของพวกเขาที่ perfect เนี่ยใช้มาต่อเนื่องต่อเนื่องหลังโควิดเลย
อืมแทบจะไม่ได้พักเลยอ่ะ
ผมว่า พักน้อยมากอย่างป็อกบาพอลงสนามได้อย่างป็อกบาบรูโน่พวกนี้ลงสนามต่อเนื่องมันมีอาการอ่อนล้าได้เชลซีของผมก็ไม่ค่อยพักสามตัวรุกก็อ่อนล้าเห็นเหมือนกัน
อืม อืมครับแล้วในฤดูกาลนี้ต้องอย่าลืมว่าป็อกบาเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพักฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ
อืม
เขากลับมาได้ในช่วงหลังโควิดก็จริงแต่ว่าอย่าลืมว่าผมว่าเขาก็ต้องการเวลาในการพักบ้าง
แต่ถ้าให้อ่านใจ
อ่า
ให้อ่านใจโซชา ผมยังมองว่า
ไม่พัก
จัดเต็มไปก่อนเดี๋ยวคุณค่อยไป rotation ตอนเจอเชลซี
แล้วค่อยเปลี่ยนอีกทีนึง
แล้วผมผมว่าเชลซีเจอแมนยูก็จะ
เออ
ไม่
มี rotation เหมือนกัน
แล้วแมนยูเองก็จะเป็นสไตล์ที่เท่าที่ผมคุยกันตัวหน้ามาเขาก็จะเปลี่ยนแบบ หกสิบเจ็ดสิบ นาทีเขาเปลี่ยนแล้วแล้วเปลี่ยนหลายตัวด้วย
อ่า
อืม
อืม
ก็คือให้ใช้งานได้เต็มที่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นาที
คุณไปยิงตุนไว้ก่อน
อืม อืมอืมอืม
ถ้าตุนได้นะครับแต่เกมนี้เจอพาเลซนะ
ครับ แนวรุกก็เหมือนเดิมนะแรดฟอร์ดบรูโน่
มาร์ซิ
มาร์ซิ
เนาะ
ยาว
ยาว
ก็คือเราเห็นตรงกันนะว่า ตอนนี้พรีเมียร์ลีกสำคัญกว่า เอฟ เอ ครับจริงๆ
สำคัญกว่า
ใช่
โควต้าเนี่ยมันมีมูลค่าสูงกว่าอ่ะแต่แบบฟุตบอลถ้วยมันชนะอีกนัดหนึ่งมันเข้าชิงแล้ว
เยอะมาก
อ่ามันมีแชมป์จับต้องได้
แต่การไปเล่นแชมเปี้ยนลีกมูลค่ามันสูงกว่า
ใช่ครับ
อืม
ทุกคนใฝ่หาถวิลหา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมครับอ่ะพาเลสนิดนึง
พาเลสเนี่ยทางพวกเขาเนี่ยจะน่าจะมาแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับปู่รอยนะก็จะมีบิเซนเต้กูเอต้าคนนี้เหนียวนะครับ
อืม
back four เนี่ยมีโจเอลวอร์ดแพทริกฟันอันโฮมามาดูซาโก้สกอตแดนกองกลางมีลูก้ามิลิโวเยวิชนะครับแล้วก็เจมส์แม็กอาเธอร์กับชิคูกุยาเต้ปีกขวาแอนดรอสทาวเซนปีกซ้ายวิลฟริดซาฮาแล้วก็กองหน้าจอร์แดนอายิว
อืม
คือพอจะเห็นภาพเลยถ้ามาแท็กติกนี้เนี่ย โอ้โหตอน
<laughs>
วิงแซบ
รับ สี่ห้าหนึ่ง นะครับ
ลอโต้ครับ
มอมออายูก็อยู่ในแดนตัวเองด้วยแล้วก็รอโต้ผมว่าปู่ลอยไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าแรก
คือมันเป็นความ
ไม่มีความจำเป็นเลย
มันเป็นความถนัดของรอยฮอดสันอยู่แล้ว
อืม
นะการรับมือกับทีมที่คือเขาก็อดทนในเล่นแบบฉบับของเขา
นี่ นี่ถ้าเบนเตเก้ไม่โดนแบนนะผมว่าเผื่อเอาอายูไปเล่นเป็นปีกขวา
อ่า เออแล้วก็ปล่อยเบนเทเก้ทิ้งไว้
ไปยืนค้ำรอหมก
<laughs> นะครับ head to head ครับสถิติน่าสนใจนะครับหกนัดหลังสุดแมนยูชนะสี่
อืม
เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแต่ว่าไอ้นัดที่แพ้เนี่ยนะมันเป็นนัดแรกของซีซั่นเลย
ก็คือเลกแรก
เออ
แพ้ไป หนึ่งสอง
อ๋อที่
หนึ่งประตูต่อสอง
ที่ลินเดเลิฟหม่งพลาดอาจำได้จำได้
ใช่ นัดนั้นแพ้ก่อนเลยนะครับพาเลสชนะเจ็ดเสมอสองจากเก้าเกมครับที่จอร์แดนอายิวเนี่ยยิงประตูได้
อืม โอ้โอ้
ก็คือถ้า
คือเกมนี้ต้องลุ้น
ถ้ายิงเนี่ยถ้าอายิวมันยิงนะแฟนแมนยูแม่งผวาเลย
แฟนแมนยูคิดว่าไอซ์
เฮ้ย เพราะว่าเพราะว่าเวลายิงจะมักทีมพังกันชนะแต่มีหลายเกมที่ไม่ยิงเลย
เออ อ่าแพ้สิบห้าเสมอเจ็ด
ก็คือถ้ามันไม่ยิงก็ก็ก็คือแมนยูก็สบายใจ ประมาณนั้น
เออนะครับรอยฮอดสันครับต้องพยายามหลีกเลี่ยงเกมนี้นะครับถ้าแพ้อีกเนี่ยพวกเขาจะแพ้เกมลีกหกนัดติดต่อกันแล้วนะ
อืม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 
แมนยูไนเต็ดครับไม่แพ้เวลาไปเยือนพาเลซสิบเอ็ดเกมติดต่อกันชนะแปดเสมอสามนะครับครั้งล่าสุดที่แพ้เนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
ครับ อ้าวปีเกิดปีเตอร์โบกับโค้ชแอค
เออย้อนกลับไปนานมากๆเลย
อืม
อืม
ฟอร์มตอนนี้นะครับกำลังดีมากๆนะไม่แพ้สิบเอ็ดเกมติดต่อกันในลีก
อืม
นะสำหรับแมนยู
แมนยูอืม
นะครับบรูโน่ครับลุ้นเป็นแข้งแมนยูคนแรกครับที่ยิงเกมเยือนห้านัดติดต่อกันครั้งแรกหลายคนอาจจะไม่สังเกตนะแต่เกมเยือนเนี่ยบรูโน่ยิงทุกนัดเลยไม่ว่าจะเป็นยิงธรรมดา
ชอบยิง
open play หรือจุดโทษมีให้เห็นหมดนะครับสลาตันเคยทำเอาไว้ตอนปีสองพันสิบเจ็ด
เออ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  สมราคานักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีก
อืม
เออแล้วเขาได้มากี่เดือนแล้ววะ
ครับ
สองละ
สองเดือนติดแล้ว
ติดไหมไม่ติดนะ
ไอ้สองเดือนติดเนี่ย
ติดเลยเหรอ
คนที่เคยทำได้คือ
เพราะว่า
อ๋อมันเว้นโควิด
คริสเตียโนโรนัล
มัน
ไป
โด
มันนับเดือนอะไรนะไอ้มันนับไอ้เดือนล่าสุดที่ได้เดือนอะไร
อ่ะเดือน
มิถุมิถุนา
อืมอืม
มิถุนายน
อีกแล้วก็ก่อนนั้นคือเดือนมีนา
มีนาเออมันนับข้ามมา
อืมอ่าโอเคโอเค
อ่าเพราะว่ามันเว้นโควิดมาด้วย
เออนะครับ อ่ะคิดว่ายังไงแมนยูเยือนพาเลสคอเรค
ครับแมนยูเยือนพาเลซเนี่ย อืม ผมผมพูดเมื่อกี้ผมพูดถึงแผนการเล่นไปแล้วผมว่ามันต้องมาที่แผนการเล่นผมว่าพาเลซแน่นอนผมว่าไม่ไม่มีเหตุจำเป็นต้องมาแบบโอ้โหมา press ใส่แมนยูมา
อ่า
อืมอืม
แบบเล่นแบบเปิดหน้าแรกผมว่าเขาเล่น ดูเกมดูเชิงไปก่อนแล้วรอรอดักรอสวนรอความผิดพลาดของแมนยูก็ได้อันนั้นคือผมว่าสิ่งที่ปู่ลอยจะวางแผนมาเล่น
อืม
ตอนเล่นรับเนี่ยสี่ห้าหนึ่งแน่นๆเลย
อืม
อืม
นะครับส่วนแมนยูก็ผมว่าต้องเปิดหน้าแรกยิ่งพวกเขาต้องรอดูคู่แรกก่อนว่าไอ้เลสเตอร์นี่เป็นยังไง
อ่า
ทำมันสะดุดขึ้นมานะ
สมมติสมมติ ต่อให้สะดุดหรือไม่สะดุดก็ต้องพยายามชนะ
อืม
เออ
ผมว่าแมนยูก็ต้องพยายามเปิดหน้าแรกอยู่ที่แมนยูแล้วครับว่าจะเจาะได้ไหมแต่ผมก็ยังคงเชื่อในขุมกำลังของแมนยูการที่มีบรูโน่แฟร์นันด์สผมรู้สึกว่าการเล่นเกมรุกมันดีขึ้นเยอะเลย
อืม
แต่ถามว่าจะชนะขาดไหมผมไม่มองว่าจะชนะขาดนะผมว่าพาเลซเป็นทีมที่ มันชนะขาดยากพอสมควรอะยกเว้นคุณจะต้องเข้าฝักจริงๆผมว่าแมนยูน่าจะชนะสัก
อืม
หนึ่งศูนย์
อื
หรือ สองหนึ่ง
มอืม
เฉือนๆแบบนี้
ผมผมก็ยังเชื่อมั่นในแมนยูนะครับ เพราะว่าผมดูจากตอนที่พาเลซเจอกับเชลซีอะสกอร์มันอาจจะออกมาเฉือนนะ สามสอง คนคิดว่าเล่นเอาใจสปอนเซอร์ แต่วันจริงๆวันนั้นพาเลซเล่นสู้เชลซีไม่ได้นะครับ
<laughs> อ่า
แต่ว่า เชลซีมาเสียสองลูกจากลูกยิงไกลลูกนึง
คือ
แล้วก็กองหลังไปพลาดแบบไม่ควรพลาดลูกนึง
อืม
ผมรู้สึกว่า ถ้าถ้าแนวรับของแมนยูไม่ไปพลาดง่ายๆเองอ่ะ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการเจอคริสตัลพาเลซผมว่าเกมรุกของพาเลซแล้วคุณดูคุณไม่มีแกรี่เคฮิลคุณเจอซาโก้คุณเจอสกอตแดน
อ่า
ผมว่าเจาะเข้าครับผมว่าท้ายที่สุดแมนยูเจาะเข้า
อืม
ผมว่าแมนยูอาจชนะ สองศูนย์ เลย
อืมอืม
ถ้าไม่พลาดกันเอง
อืม
คือ
แบบ human error อ่ะ
คือผมก็เชื่อว่าแมนยูชนะแต่แค่รู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาเจาะใช้เวลาเจาะคือเกมผมว่าเหนือกว่าอยู่แล้ว
มันจะยากหน่อย
อืม
แต่มันใช้เวลาในการเจาะนิดนึงอะ
ครับ
อืมกันโตน่าว่าไง
ผมให้สองศูนย์กันตัวหน้าว่าไง สองหนึ่ง
สองหนึ่งแมนยูแพ้
การโตน่า ให้มือมา สองหนึ่ง เอ้ยแมนยูชนะ
แมนยู อ่าเหรอ
บอกเออ
<laughs> นะครับอ่ะโอเคไปแถมทิ้งท้ายสั้นๆสองคู่หน่อยเอฟเวอร์ตันกับแอสตันวิลล่าอ่ะคู่นี้ก่อนเลยคิดว่าไง
ผมว่าเอเวอร์ตันชนะวิลล่าครับสองหนึ่ง
โอ้ยตกชั้นเลยนะ <laughs> คุณใจร้ายกับวิลล่ามากเลยนะพี่โบ๊ทนะ
ผมผมว่าเสมอ หนึ่งหนึ่ง
เออ
อืม
ไอ้คู่หนึ่งซาแธมป์ตันกับไบรตัน
ผมโอ้โหแม่ง อ่ะผมผมซื้อความบ้าของเซาท์แฮมป์ตัน
อ่า
ผมว่าเซาท์แฮมป์ตันเฉือนชนะ สองหนึ่ง
อ่ะผมให้เสมอหนึ่งหนึ่ง
อ่าโอเคครับนี่คือปรีวิวนะครับเกมพรีเมียร์ลีกในวันพฤหัสบดีนะล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับก็ให้แฟนๆได้รับชมกันแบบวันหนึ่งเต็มๆเลย
ครับ จัดไปแชร์กันด้วยนะ
นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใน Facebook แล้วก็ YouTube ครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ของ Siamsport ด้วยนะครับเราก็ผ่าน Milestone ที่ ห้าแสน sub มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ต่อไปเนี่ยล้านซับ
อ่านะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะนี่คือทั้งหมดครับของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้ยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ